สองเป็นแว่นตาอ่า
แว่นตาได้ครับผม
เท่ๆดูลึกลับน่าค้นหาว่าตอนนี้เออพี่กันตื่นอยู่หรือเปล่า
น่าค้นหา อ่าประมาณนั้นไม่ใช่ผมคนเดียวทุกคนก็ได้ครับผมแบบ
ครับ
จริงๆ แบบผู้หญิงนี่เขามีเสน่ห์ครับผมเขาต้องดูน่าค้นหาลึกลับอะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยก็ใส่แว่นกันแดดเลยครับผมตลอดเวลา
อ่า เอ้ ย เท่
ทั้งวันเลยแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเขาเดี๋ยวผมผมแล้วผมเลยดิ
ๆเออ
เอ่อผู้ชายหลายคนแล้วกันจะเข้าไปค้นหาพวกคุณเอง
โอ้ย
เออ สำหรับสำหรับคนยังไม่มีคู่ให้ทริปไปก่อน <laughs> ครับผม
นะครับเหมาะดีนะฮะแล้วผมว่าแว่นก็เป็นอะไรที่เหมาะกับเมืองไทยด้วยบรรยากาศที่แบบแดดร้อนๆ
ใช่ครับผม แดดร้อนใช่ครับ
มันต้องใส่ป้องกันไว้นะฮะเราลืมใส่แว่นไปดูคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าด้วยนะจ๊ะเขาจะได้แบบ
ใช่ครับผม โอ้ไม่มา เนี่ยตาดำกันทุกคนเลย
<laughs> จะได้ดูน่าค้นหามากขึ้น
น่าค้นหามากขึ้นได้ครับผม
นะครับอ่ะใน Facebook มันมีแฮชแท็กอีกคำหนึ่งนะฮะที่เป็นแฮชแท็กที่บอกว่าแบมแบมกับลีมีดีที่ความเท่อ่า
อ๋อผมเท่เหรอ
แบมแบมคิดว่าอะไรในตัวเองที่รู้สึกว่าเวลาที่อากาเซ่เห็นแล้วเรารู้สึกเราภูมิใจแล้วเรารู้สึกว่าอวัยวะส่วนนี้ของเรามันเท่จังเลย แล้วเห็นแล้วต้องกรี๊ดเราแน่เลยอยากจะโชว์ความเท่ส่วนนี้ให้อากาเซ่ได้กรี๊ดอ่าเรื่องว่าฮะ
คิดคิดว่าที่ไหนกันนะ
ที่ไหนฮะด้านหน้าตอบได้นะฮะพูดคุยกันได้ครับเรา
อ่า อ่า
แขน
เดี๋ยวนะฮะเราบอกขา
อะไรครับหน้าผาก ขา
ขา
ปากปากปากเหรอมันใหญ่ไปอะครับจริงๆเพราะมันดูแบบเหมือนไส้กรอกอะ
เอ้ย ปากเหมือนไส้กรอกอะครับ
อยาก อยากอยากไปแบบอยากเอามีดไปตัดมันออกสักครึ่งหนึ่ง <laughs> อ่ะนอกจากปากนอกจากปากแล้วมีอะไรอีกวะ
ไม่ไม่
แก้มมันไม่เท่พี่
แก้ เออ
ชอบแก้มเหรอผม
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
น่ารัก โอ้น่า
น่ารักเออ น่ารักครับ
เอาซะผมไปไม่ถูกเลย
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มาในแบบพี่กันเท่ๆคูลๆแล้วยังน่ารักกันอีกเหรอฮะ
ไม่เอานะเอาเท่ๆสักอันหนึ่ง
อ่าเท่ๆงั้น
กล้ามกล้าม
รอยสักอ่า
อ่าเข้าใจเข้าใจคือถ้าเกิดน่ารักเนี่ยแฟนคลับจะชอบแบบแก้มแบบบุมริมฝีปากแต่ถ้าเกิดเท่ๆนี่คือจะชอบรอยสักถูกต้องไหมอ่าแล้วในส่วนตัวของเราฮะ
โอเค รอยสัก อืม ครับผมส่วนตัวของผมแล้วครับผม
ครับผมที่แฟนคลับชอบแล้วเห็นแล้วต้องกรี๊ดแน่เลย
โอ้ เห็นแล้วต้องกรี๊ดแน่เลย
คิด
ไม่รู้เดี๋ยวน่าจะเป็น
อ่าอ่า
เขาเรียกว่าอะไรเดียสัดส่วนว่าครับผม
ว้า
สัดส่วนของร่างกายผม
ว
เออที่
ได้อยู่ได้อยู่
มันดูคือ
ครับ
คือเอาจริงผมว่าแบบตัวสั้นหัวเล็กขายาว คือมันดูสมส่วนกันนะผมคือไม่ว่าจะใส่อะไรมันก็ดูแบบเป็นดูเหมือน
ครับ
โมเดลเออไม่รู้อ่ะ
เอ อ
ก็
ชอบไหมชอบไหมให้เป็นสัดส่วนของพี่กันชอบไหม
ก็มาแล้วก็แต่ก็ก็คือสัดสัดสัดส่วนแล้วกันนะผมคืออาจจะดู
ครับผม
ดูสูงกว่า กว่า ส่วนสูงของผมเพราะว่าสัดส่วนมันด้วยขายาวแล้วก็ผอมด้วยอะไรด้วย
นี่นะฮะก็เป็นอวัยวะหรือว่าเป็นสัดส่วนนั่นแหละที่พี่กันเขาคิดว่าเวลาที่อากาเซ่เห็นแล้วก็จะชื่นชอบ
อ่า น่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่อ่ะครับผม
ถึงว่า เออนะฮะจริงๆแล้วอากาเซ่ก็ชอบทุกสัดส่วนของพี่กันหมดแหละเออไม่เคยหนีไปไหนเลยนะ
เอ้ยได้ครับ ผมไม่แน่ไม่ไม่เชื่อ <laughs> ไม่แน่นะครับผม
ไม่ไม่จริงๆ
ว่าเดี๋ยวนี้ที่ไทยเขาหลายๆคนเขาเข้ามาครับผมคนหล่อๆเข้ามาเยอะ
โอ้ เอ้
เอ้ย
ยแต่ไม่เหมือนพี่กันถูกต้องไหมครับพวกเราฮะ
เขาอาจจะดูกันได้ เออไม่ไม่รู้แบบเอ้ยผมมาบ่อยเนี่ยไม่รู้แบบเขาจะแบบเบื่อกันหรือเปล่าบางทีจริงๆครับผม
เออ
แต่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมก็จะไม่มาแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ไม่มาแล้วจริงๆนะจริงๆเพราะว่าผมก็ตอนนี้เป็นช่วงเคลียร์งานต่างประเทศอยู่ครับผม
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมมาไทยไม่ได้ อ่า
อ๋อ
โอเคครับผม
ฉะนั้นนะครับอย่าเปลี่ยนใจถึงแม้จะอยู่เกาหลีหรือไปต่างประเทศก็แล้วแต่รักพี่กันคนเดียวโอเคไหมครับพวกเราเออไหนขอเสียงคนที่รักพี่กันหน่อยเร็
โอเค จริงครับผม
ว อ่าอันนี้นี่เชื่อได้
ใช่ได้ใช่ได้ครับ
เนี่ยที่อยู่ในห้องนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน
อ่าได้ครับผมไม่หนี
นะฮะ
คือไม่หนีแต่มีสองคนในเวลาเดียวกันเป็นได้ครับผม
โอ้ยเจ็บปวด
ใจเรามีต้องสี่ห้องครับพี่ผมอาจจะอยู่แค่ภายในในสี่ห้องนั้นก็ได้ครับผม
ครับผม ส่งเสียงมาสี่ห้อง สี่ห้องนี้ให้พี่กันหมดเลย
ให้หมดเลย ให้หมดเลยตับไตไส้พุงมาหมดเลยครับ
ฉะนั้นไม่ไปไหนแน่นอนนะฮะ
อ่าได้ครับผมล้อเล่นล้อเล่น
รอติดตามผลงานของพี่กันตลอด ไม่ว่าพี่กันจะอยู่ที่ไหน
โอเคครับผม
พวกเราอากาเซ่ในเมืองไทยก็คอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ
อ่าได้ขอบคุณก็ขอบคุณครับผม
นะฮะอ่ะพูดไปแล้วแบมแบมกับลีมีดีที่ความเท่ผ่านไป มาถึงอีกหนึ่งคำ Move Your Lee วันนี้อากาเซ่อยากเห็นหนึ่ง movement เท่ๆ กับคำว่า Move Your Lee ครับอ่า
หนึ่ง พี่แจ็คสันละกันครับผมพี่แจ็คสันคือ
โอ้ย
ผมก็ช่วยให้ดูจริงๆครับว่า
ครับ
ลีเขาเนี่ยมันดู tight มันดู skinny จริงแต่มันยืดจริงๆครับผม
ครับ
ท่าพี่แจ็คสันครับ
ท่าพี่แจ็คสันครับพวกเราเตรียมตัวจับตาฮะอย่าเพิ่งนะฮะเป็นท่าของแจ็คสันแล้วก็
เอาละครับผม
Move Your Lee พร้อมแล้วพี่กันจัดเลยครับ
เอาได้เลยครับ just relax
เออ
มันยืดจริงผมบอกแล้วนะครับ
นี่เก็บภาพได้เก็บภาพได้นี่
ได้ไหมครับเหมือนแจ็คสันปะ
เหมือนแจ็คสันไหมฮะได้อยู่นะ ถ้าพูดถึงเรื่องซิกแพคนี้สูสีกับแจ็คสันได้ยังครับ
โอ้ยพี่แจ็คสันเขา มีซิกแพคเหรอครับผม เดี๋ยวนี้ต้องพี่จินยองครับผม
เอาพี่จินยอง
เอาแต่พี่สันเขาก็มีครับพี่สันเขาเขาก็บึกอยู่แล้วของเขาครับผม
ครับ อ่าอ่า
ประมาณนั้น
นะครับอ่ะนี่สไตล์แบบ Move Your Lee หนึ่ง act โอเคผ่านไหมครับพวกเราฮะ
บ้านบ้านบ้าน
เท่ไหมอ่า นะฮะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับกับงานแบบ Exclusive Event ในวันนี้ที่เราได้ใกล้ชิดกับพี่กันเขาโอ้วันนี้ใกล้ชิดมากจริง
ครับผม